เป็นอาจารย์ปีชากลางลำนะครับคน ที่สองจากซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ หลายคนเหมือนกัน จากที่เสมอมา2นัดติดปลอกแขนกัปตันทีมก็อยู่ที่รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับส่วนทางโอสถสภาก็เป็นเจษฎาพวกนคุณมีที่
กัปตันของทั้งสองทีมครับทางซ้ายเจษฎาผู้นะคุณมีนะครับในขณะที่ทางขวาเป็นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค
เล่นบนพื้นแล้วได้ช่องด้วยเจษฎาส่งต่อ บอลทิศทางไม่ได้โอ้ตรงพื้น ประมาทแล้วคริตันโอกาสทองโอกาสทองแล้วได้ครับโอ้โห1-0โอสถขึ้นนำไปก่อนโอ
อ้าว โอ้โหเดี๋ยวดู
้มาดูว่า ถ้า ครับมองทางเจ้าถิ่นถิ่นเดียวที่ทองเข้าไปใน ริมเส้น ตรงนี้ จักรพันธ์ปัดเสาแรกโอ้โห 1-0 เอ็กวาล่าครับ เต็มหน้าผากเลยครับ
พอบทจะเสียแล้วเสียง่ายๆเลยครับโอสถโอ้โหจักรพันธ์เติมสูงขึ้นมานะครับ ขึ้นนำแล้วครับจากเอกวาล่า